อยู่ครองเรือนแล้วเป็นอริยบุคคลเนี่ยจะต้องทำยังไง อริยบุคคลขั้นไหนโสดาบันโสดาบันน่าเป็นไหม น่าเป็น เพราะว่าประโยชน์คือไม่ต้องไปเกิดในอบายทุกติวินิบาตนรกอีกต่อไปและแน่นอนว่ามีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าแน่นอนเอาก็โอเคนะ โยมยังไม่ตรัสรู้ยังไม่ถึงอรหันต์ในชาตินี้ แต่แค่โสดาบันแต่เกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราวได้เป็นอรหันต์เอาก็คุ้มอ่ะมันก็เลยมองข้ามช็อตกันสักนิดไหมว่าแต่โสดาบันก็คือแต่อรหันต์แต่นานนิดนึงนานอย่างมากขนาดไหนโสดาบันมีสามกลุ่มกลุ่มเอกพีชีกลุ่มโกลังโกละกลุ่มสัตตคตุปรมังนานอย่างมากคือสัตตคตุปรมังเทเวจะมนุเสจะเทวดาบ้างมนุษย์บ้างเจ็ดคราวก็นานเอาเรื่องเหมือนกันนะ พอหลุดไปเป็นเทวดานี่ก็โอ้หลายปีมากเลยถ้าเทวดาในชั้นกามภพก็เป็น นับได้เป็นล้านล้านปีแต่ถ้า